ครั้งหนึ่งณริมคลองสายนี้ที่ซึ่งสายลมพัดโชยเอ่ย แสงแดดส่องประกาย ต้นไม้เขียวขจีเรียงรายสองฝั่ง ดังเส้นทางสวรรค์สำหรับผู้รักการปั่นจักรยาน เส้นทางที่เชื่อมชีวิตในเมืองอันวุ่นวายสู่ความสงบและร่มรื่นของพุทธมณฑลโดยแทบไม่ต้องสัมผัสถนนใหญ่ให้กังวล ผู้คนมากมายต่างหลงใหลในเสน่ห์ของเส้นทางนี้ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายสูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้วกาลเวลาและการพัฒนาได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านค่อยๆก่อร่างสร้างขึ้นเคียงข้างเส้นทางสำคัญ ความเงียบสงบเริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงก่อสร้าง ความเขียวขจีค่อยๆเลือนหายไป วันนี้เส้นทางที่สวยงามกลับกลายเป็นเพียงร่องรอยของความทรงจำต้นไม้ที่รกรื้อปกคลุมเส้นทางที่เคยทอดยาว เส้นทางสำคัญที่เคยเชื่อมโยงผู้คนวันนี้กลับถูกทิ้งร้าง ยากที่จะสัญจร ความสะดวกสบายในการเดินทางสู่พุทธมณฑลโดยหลีกเลี่ยงถนนใหญ่เริ่มเลือนลาง